ขอรูปหนึ่ง
กดเลยฮะ
อาจารย์ขอรูปหนึ่ง
อ่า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 
เอ๊ เอาปีกกลางเลยนะ
ติดคอ
เอาคอออกกินน้ำก่อนไหมติดคอ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวจะมุดเข้ารถพอแก
ค่ะ ด้วยเลย ทางนิ้ว
แรก
เอ้ย
ช้าสะดุดเมื่อกี้หายไปไปนะ
ไปก็บอก ไปกันหมดเลย
ทำหน้านิ่งกันนะ
ไปมีใจจูกัน มีบัตรฟรีให้ ขอตังค์ด้วย
เฮ้ยพันห้าเลยนะ
ขอตังค์ไงเดี๋ยวซื้อบัตรฟรี โอ้ยเขาอุตส่าห์ตัดผมเหมือน Kacha เลยนะ
อะไรยังไม่ได้ยินหลังไม่ได้ยิน
ไปไปตัดตัดที่ใส่หูใหม่
ว่าได้ข่าวว่าหน้าเหลี่ยมนะ
เขาอุตส่าห์ตัดทรงเดียวกันนะ
พูดอะไร คาบอกว่าได้ข่าวว่าหน้าเหลี่ยม
อะไรอ่ะแรงอ่ะ
น่ารักนะ